แสงฤทธิ์บัวขาวมอเตอร์ครอส มนตรีดวงแก้ว 109 ช่างหน่อยบัวขาวยกมือด้วย 17 สมชายแสงสายแก้ว 110 ประพัฒน์พงษ์แสงเพชร เบอร์ 2 กัปตันมงคลสิริบัวขาว ในรุ่นนี้เราจะทำการแข่งขันกัน สามรอบ โอ้ย ได้นะ สามรอบสนามเนาะ
สามรอบพอ
ใช่ครับ เอาสามรอบนะครับ
สามรอบเป็นรอบแล้วกัน สามรอบ แล้วรุ่นนี้นะครับ นักแข่งเราให้ใส่กระจับทุกคนเลย
ใช่
นะฮะ
เตรียมตัวด้วยนะครับ
นะครับ
สามรอบสนามนะ ชัยภาชี ทุกคนสตาร์ท ขี่ไปห้ามคุยกัน บอกทำยังไงถึงเร็ว ทำไงถึง
กองเชียร์ครับ กองเชียร์โบกพัดหน่อยฮะ ตอนนี้กล้องจับไปที่กองเชียร์ฮะ กองเชียร์ที่อัฒจันทร์ครับ โบกไว้ครับ โบกไว้ครับ แล้วเดี๋ยวส่งเสียงเชียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นักแข่งจะขี่ล้อเดียวให้ดู เดี๋ยวจะขี่ล้อเดียวให้ดู
ครับ เราจัดให้
รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นของที่นี่เลย เป็นนักแข่งที่นี่เลย
เจนิ่มบัวขาวเชียงกง ถ้าใครได้ที่หนึ่ง จัดให้ 1,000 บาท เจนิ่มครับ อัดฉีดเข้าไป ออกมาแล้ว โอ้ย ยกล้อ ยกล้อ
โอ้ ยกขาหลังเลยเมื่อกี้
เอาแล้ว ไม่มีเบาก็แล้ว อย่าเบียด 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 กระดกล้อแซงเข้าไปเลย เป็นยังไง ไอ้อ้วนจากก้องจิรภาสนำเป็นอันดับที่ 1 ซะด้วย ไอ้คนข้างหลังกูไม่อยู่แล้ว กูออกยกหน้า ขากูอยู่ไหน ขาอีกข้างกูอยู่ไหนวะ กูหาไม่เจอ โอ้ย โอ้ย ตายห่า ขาอีกข้างกูอยู่ข้างนี้นี่หว่า ลืมไป ลืมไป โทษที อย่าเบียด อย่าเบียดกู โอ้ย คว่ำไปแล้ว คว่ำไปแล้ว ใจเย็นๆ เว้ย ไอ้อ้วนก้องจิรภาสบอกอย่าแซง กูจะเอาเงินจากเจนิ่ม กูจะเอาเงินจากเจนิ่ม โอ้ย เจนุ่น เจนุ่น โอ้ย เอาเขาแล้ว ไอ้นนท์อย่าโดด เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเบาะหลุด อย่าโดด กูบอกอย่าโดด อย่าโดดนะ เบาๆ เดี๋ยวล้อหลุด ไอ้คันข้างหลังขากลางอยู่โน่น เบาลูกเบา เจอาด้วย ไปไหนกันหมด รอหนูด้วย ขามึงทำไมอยู่อย่างนั้นวะน่ะ ขากลางไปเลย ดู ดูมัน ดูมัน ขามึงไม่ไว้ข้างในเรา ไปไว้ทำไมข้างนอก แล้วขาก็กลางอย่างนั้น เดี๋ยวก็เกิดอาการอักเสบขึ้นมาอีกหรอก โอ้ย ไม่อยู่แล้ว ไอ้เจอาด้านหลังไม่อยู่แล้ว เลียงกันเข้าไปแล้ว อย่าโดดนะ พ่อแม่พี่น้องอย่าโดดนะครับ ถ้าโดดจะ โอ้ย ถอย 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 ขึ้นใหม่ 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 ยาว ยาวขึ้นไป สามรอบสนามเท่านั้นนะครับ สามรอบสนามเท่านั้น ไอ้คันข้างหลังขามันเอาเข้าไม่ได้ หรืออะไรมันใหญ่นักวะ กางอยู่งั้นเนี่ย มาแล้วเว้ย ไอ้เอวคดมาแล้ว เมื่อวานใส่สีเขียวเอวคด วันนี้นำแซงแล้ว เป็นไง ยกล้อแซงเข้าไปเลย ยกล้อแซงเข้าไปเลย สมชัย แสงสายแก้ว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไอ้อ้วนก้องจิรภาสเอามั่ง อ้วนเอาอ้วน อ้วนเอาอ้วน เอาอ้วนเอา อ้วนไปเข้าไป เดี๋ยวหน้าเข้าไป โอ้ย ทำสนามดีๆ ให้ขี่กันหน่อยก็ไม่ได้ ขึ้นลงขึ้นลง ไม่รู้ว่ากรรมการเสร็จงานนี้จะปลูกเผือกกันหรือยังไง ทำแบบนี้ ข้างหลังมาแล้ว ข้างหลังยาว ห้ามคว่ำ ขากางไว้เลย แสดงว่ามันใหญ่มากว่ะ หุบไม่เข้าเลยอะ หุบไม่เข้าเลย กัปตันมงคลสิริจากบัวขาว โอ้ย แซงแล้ว ก้องจิรภาสแซงแล้ว ก้องจิรภาสขากางอีกแล้ว เบาะไม่มีนั่งแล้วท่านผู้ชม กูไปนั่งข้างล่างแม่งดีกว่า ข้างบนไม่ไหว เจ็บริดสีดวงชิบหายเลย <laughs> โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เจ็บริดสีดวงต้องนั่งข้างล่าง เบาะไม่มีความนิ่มเลย เบาะไม่มีความนิ่ม โดดอีก ไอ้เบอร์ 17 โดดอีก สมชายแสงสายแก้วโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว ผ่านไปหนึ่งรอบสนาม เมื่อไหร่กรรมการมันจะตีไว้ ป่านนี้เขียวหมดแล้วอะ มันเกิดอาการอักเสบ ขอบอกว่าเสร็จงานนี้เตรียมมารับยาอักเสบกับโน่นโรงพยาบาลยุพราชกับกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับ กุฉินารายณ์ได้เลย โอ้โห นักแข่งขี่เก่งมากๆ ทีเดียวนะครับ อ้าว เหลืออีกหนึ่งรอบสนามนะครับ นะ โดดอีก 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 โอ้โห 17 นี่สุดยอดครับ สมชายแสงสายแก้วครับ สุดยอดนี่ ยกเข้ามาเลย เยิบ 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 เชิบ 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 แหม เย็นนี้ต้องจวดกันสักหน่อยนะ จวด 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 ใครได้ที่หนึ่งได้เงินเยอะ ชวนเพื่อนอยู่ข้างหลังไปจวดกันหน่อยนะ นี่นะ นี่ มันขี่ได้นะ โอ้โห แล้วถุงพลาสติกมึงจะเอาไปทำอะไรนักหนาเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะ อ๋อ เบาะมันขาด มาแล้ว ก้องจิรภาส ไอ้อ้วนมาแล้ว อ้วนมาแล้ว อ้วนมาแล้วนี่ คันเร่งมันเร่งไม่ไหว มันเร่งไม่ไป มึงเข้าใจด้วย มันจะเร่งไปยังไง จะเป็น 100 โลแล้วอะ อย่าแซง ปิดไว้ อย่าให้มันแซง กูไม่ให้แซง กูปิด กูปิดในไว้ กูปิดในไว้ กูไม่ให้แซง ยังไงไม่ให้แซง มาแล้วไอ้เบอร์ 2 กูมาแล้ว ไอ้ขากลางมาแล้ว กัปตันมงคลสิริกลางเหมือนเดิม เกียร์ไม่ต้องเข้า เกียร์ไม่ต้องใส่ กูใส่เกียร์เดียวตลอดทั้งงาน เขามีตั้งสี่ห้าเกียร์ กูขี่เกียร์เดียว ไอ้ก้องแซงอีก ไอ้ก้องแซง ก้องจิรภาสแซง แซง นี่เป็นไง มึงดูกูนั่ง ดูกูนั่ง เอ๊ ไม่ได้ มึงดูกูนั่ง
ใช้ได้ ใช้ได้
มึงดูกูนั่ง มึงไม่เก่งเหมือนกู กูนั่งนี่สุดยอด เข้าโค้งในเลย
เออ
นี่เป็นคนสอนขับรถของก้องจิรภาสด้วยนะเนี่ย เออ แล้วต่อไปนักเรียนจะขี่อย่างนี้ทั้งหมด ตำรวจจับแน่นอน รับรองได้ <laughs> สุดยอดรายการรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว 17 ครับ สุดยอดครับ มาเลย รถจอดหน้าเวที ใช่ ไอ้หวังบอกกูใช้สมอง วันๆ เงินไม่หา หาแต่เรื่อง <laughs> 17 มาเลย จอดหน้าเวทีเลยครับ เอาแล้ว ก้องจิรภาสแล้วครับ วันนี้เจ๊นุ่มนะครับ เจ๊นิ่มนะครับ 1,000 บาทให้แน่นอนครับ โอช็อตวันนี้ครับ ด็อกเตอร์กัลยา ก้องจิรภาส เจ๊นุ่นครับ ผู้จัดการนะครับ บัวขาวอะไหล่ และโรงเรียนสอนขับรถก้องจิรภาส จอดเลย จอดเลย
จอดตรงเนี้ย จอดตรงเนี้ย
เออ จอดตรงนี้เลย
จอดตรงเนี้ย ไปนู่นเดี๋ยวก็ช้าเรื่องอีก
อ๋อ มอบโดยเจ๊นิ่มนะครับ คุณไพรัตน์นะครับ สอนสถิต ผู้จัดการบัวขาวเชียงกงเนาะ คนที่มอบนะครับ
ใครไปรับไอ้อ้วนด้วยคนเดินน่ะ ชนเจ้าหน้าที่ จนเจ้าหน้าที่เช็ครอบ เจ็บไปแล้วมั้งน่ะ
โอ้โห มึงไปชนชัยชาชี <laughs> โอ้โห ชนเลย ซาเล้งหักไหมล่ะ โอ้ย ตายแล้ว คนเป็นไรช่างมันเถอะ อย่าให้ซาเล้งเป็นไรเลย <laughs> แหม โดนชัยเช็ครอบเลยเหรอ โอ้โห โดนขยันกันไปทำกันมาเนาะ รถ เอา ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยทุกคนเลย ขึ้นมาเลยทุกคนเลย ขึ้นมาเลย สุดยอดสามล้อเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดสามล้อเลยนะครับ โอ้ ว่าล้อนี่ไม่สำคัญเลยเนาะ มาอย่างอ้วนเอ้ย แล้วขี่ยังไงจะสอนขับรถเขา